เจริญพรทุกท่าน เมื่อกี้ เด็กก็ไปบอกหลวงพ่อว่าโอ้มี20คนละ นึกว่าจะทำสถิติใหม่นะเทศ มีคนฟัง20คนอะไรอย่างนี้ ถ้ามีคนฟังก็เทศนะไม่ได้นับจำนวนหรอก อยู่ที่ความสนใจ ของคนฟัง จำนวนมากหรือน้อยไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก สำคัญว่าได้ประโยชน์แค่ไหน สมัยพุทธกาลขนาดพระพุทธเจ้าเทศที่มีคนฟังคนเดียวท่านก็เทศ อยู่ที่ว่ามีประโยชน์หรือเปล่า ฉะนั้นพวกเราวันนี้ ถ้าฟังหลวงพ่อเราก็ได้ประโยชน์ก็คุ้มค่าที่เสียเวลากันด้วยกันทั้งสองฝ่าย หลวงพ่อมาเทศก็เสียเวลานะหลวงพ่อก็ออกมาแต่เช้าอะไรเนี่ย เราพระบ้านนอกนานๆเข้ากรุงเทพที ใครไม่เคยฟังหลวงพ่อเทศเลยมีไหมยกมือสินะ เยอะเหมือนกันนะ เคยฟังซีดีไหมใครไม่เคยฟังซีดีไม่เคยอ่านหนังสือมีไหมยกมือสิ มีไม่มาก ถ้าไม่เคยฟังไม่เคยอ่านเลยเนี่ยฟังหลวงพ่อครั้งแรกเนี่ยนะ โดยธรรมชาติเลย ต้องงง เพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อเทศเนี่ยไม่ใช่ เรื่องวิเศษวิโสอะไรผิดปกติหรอก เพียงแต่เป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยมีใครเขาสอนกัน สมัยก่อนหลวงพ่อไปเรียนจากครูบาอาจารย์นะท่านสอนธรรมะเนี่ยเพื่อการปฏิบัติเนี่ยตรงไปตรงมา ถ้าสอนวงกว้างท่านก็บอกให้พุทโธไปหายใจไปอะไรเนี่ยแต่พอเราปฏิบัติจริงๆไปหาท่านท่านสอน ประณีตลึกซึ้งขึ้นไป หลวงพ่อก็พบว่าธรรมะ ภาคปฏิบัติแท้ๆเนี่ย ถ้ามีการสอนกันบ้างนะมันได้ประโยชน์กว่ากันเยอะเลย สอนแต่เรื่องทำทานถือศีลอะไรเนี่ย ก็งั้นๆอ่ะนะ เพราะในความเป็นจริงแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้านะไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำทานการรักษาศีลหรือการนั่งสมาธิ เนี่ยพวกเข้าวัดอย่างมากก็ไปเรื่องนั่งสมาธิกัน ถามว่าสมาธิแปลว่าอะไรบอกสมาธิแปลว่าจิตใจสงบนะ แปลก็ไม่ค่อยตรงนะ สมาธิไม่ได้แปลว่าสงบสมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ความตั้งมั่นของอะไรความตั้งมั่นของจิต นี่บางคนบอกว่าต้องมีสมาธิก่อนถึงจะเกิดปัญญาก็ต้องรู้นะว่าสมาธิชนิดไหนทำให้เกิดปัญญา สมาธิชนิดไหนไม่ทำให้เกิดปัญญาสมาธิมีตั้งหลายแบบ สมาธิส่วนใหญ่ที่ชอบนั่งนั่งกันมันสมาธิที่สงบ เอาไว้พักผ่อนหรือไว้เที่ยวข้างนอกนะนั่งแล้วก็ ถอดจิตไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์อะไรก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้กลัวบาป แต่สมาธิ ชนิดที่จะใช้เดินปัญญานะเป็นสมาธิที่อาภัพมากนะมันไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ ไม่เฉพาะยุคเรานี้นะ เมื่อสัก30 ปีก่อนหลวงพ่อเข้าไปศึกษากับครูบาอาจารย์ หาคนซึ่ง มีจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหายากมากเลย หลวงพ่อฝึกสมาธิมาแต่เด็กนะฝึก ทำความสงบมาแต่เด็กๆก็ไปเจอหลวงปู่ดูลย์นะท่านสอนให้ดูจิตดูใจตัวเองเรารู้จักสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่น ก็นึกได้นะโอ้ทำสมาธิไปนะไม่ใช่เคลิ้มเคลิ้ม แต่ทำสมาธิต้องมีสติ มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ หลายองค์ที่หลวงพ่อเข้าไปเรียนด้วยนะท่านสอนสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไปที่วัดไหนวัดไหนท่านพูดแต่คำว่าผู้รู้ผู้รู้ผู้รู้ก็คือจิตที่ตั้งมั่นนั่นเองไม่ใช่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง แต่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ครูบาอาจารย์บางองค์อย่างหลวงปู่สิม หลวงปู่สิมท่านไม่รู้จักชื่อหลวงพ่อนะ และท่านได้เรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้เห็นหน้าหลวงพ่อก็เรียกผู้รู้ผู้รู้ผู้รู้ทำอย่างนั้นผู้รู้อย่าทำอย่างนี้สอน และจุดสำคัญเลยก็คือ ถ้าเราอยากได้มรรคผลนิพพานจริงๆนะ เราต้องถอดถอนตัวเองจากผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้เพ่งผู้สงบนิ่งๆเฉยๆมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตจะต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ถึงจะเจริญปัญญาได้ถ้าไม่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งผู้เคลิบเคลิ้มไม่สามารถเจริญปัญญาได้จริง ตัวนี้เป็นตัวแตกหักเลย ว่าชาตินี้เราจะมีโอกาสได้มรรคผลนิพพานหรือเปล่าบางคนไปวาดภาพนะว่านิพพานอยู่ไกลแสนไกล เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะได้บารมีเราไม่ถึงก็คิดอย่างนี้แหละบารมีก็เลยไม่ถึงสักที เส้นทางไปสู่พระนิพพานนั้นพระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดเจน นะเส้นทางของการเจริญสติเจริญปัญญาแต่ก่อนจะเจริญสติเจริญปัญญาได้นะจิตต้องตั้งมั่นก่อน นะจิตต้องตั้งมั่น ทำไมต้องมีจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมา เพราะจิตของเราเนี่ยปกติหลงไปอยู่ในโลกของความคิดตลอดเวลาเลยตราบใดที่จิตเราไปอยู่ในโลกของความคิดเนี่ย เราจะไม่สามารถเห็นความจริงของกายไม่สามารถเห็นความจริงของจิตใจได้ คำว่าเจริญปัญญานั้นก็คือการที่เราสามารถเรียนรู้ความจริงของกายเรียนรู้ความจริงของใจ นะ ถ้าเราเรียนความจริงของกายของใจได้เราจะพบในความจริงของกายความจริงของใจคือไตรลักษณ์ นะคือไตรลักษณ์ ครั้งหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปหินหมากเป้งไปกราบหลวงปู่เทศ ใครเคยได้ยินชื่อท่านบ้างไหมหลวงปู่เทศเทศรังสี น่ารักมากนะเป็นพระ ชั้นเลิศองค์หนึ่งเลยคนรุ่นเราลืมท่านละ ในหลวงไปถามหลวงปู่เทศว่าอะไรเป็นที่สุดของศีล อะไรเป็นที่สุดของสมาธิอะไรเป็นที่สุดของปัญญา หลวงปู่เทศก็ถวายวิสัชนา ที่สุดของศีลก็คือเจตนางดเว้นการทำบาปอกุศล ต้องเจตนา นะ ถ้าไม่ได้เจตนาเช่นอายุ150 ปีสมมตินะ แก่งำเหงือก150 ปีเป็นชู้กับใครไม่ไหวแล้วบอกว่ารักษาศีลไม่ได้เป็นชู้กับใคร อันนี้ไม่ใช่ คนมีศีลหมายถึงว่ามีโอกาสทำชั่วก็ไม่ทำนะงดเว้นซะ เนี่ยที่สุดของศีลนะก็คือเจตนางดเว้น มีโอกาสชั่วก็ไม่ชั่ว ที่สุดของสมาธิคืออัปปนาสมาธิอัปปนาสมาธิคำว่าอัปปนาสมาธิของหลวงปู่เทศเนี่ย จะแตกต่างกับคำว่าอัปปนาสมาธิที่พูดกันทั่วๆไป ทั่วๆไปนะจิตสงบแน่วลงไปนะบางทีลืมเนื้อลืมตัวก็บอกว่าได้อัปปนาสมาธิ คำว่าอัปปนาสมาธิของหลวงปู่เทศเนี่ยจิตตั้งมั่น จิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถ้าจิตไม่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหลวงปู่เทศไม่เรียกว่าสมาธิเลยท่านเรียกว่าฌานเพ่งเอาไว้เฉยๆ เนี่ยสมาธิชนิดนี้เป็นสมาธิอาภัพมากสมาธิที่จิตตั้งมั่น การตั้งมั่นนั้นตั้งมีสามแบบ อันหนึ่งเรียกว่าคณิกาสมาธิมันตั้งชั่วขณะ ในขณะที่เราใจลอย เราเกิดรู้ทันว่าใจลอย รู้ทันว่าจิตหลงไปคิด ในขณะนั้นจะเกิดคณิกาสมาธิขึ้นจิตจะตั้งมั่นขึ้นชั่วขณะ เดี๋ยวลอยใหม่ลอยใหม่รู้ใหม่ลอยใหม่รู้ใหม่นะจนมันถี่ๆขึ้นมามันเหมือนตั้งได้นาน นะ สมาธิอันที่สองคืออุปจารสมาธินะ จิตจะสงบลงไปนะแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ แต่ว่า ยังมีการทำงานอยู่ภายในเนี่ยเอาไว้เดินปัญญาอยู่ข้างในก็ได้นะ อีกอันหนึ่งตั้งถึงอัปปนาเลยถ้าอัปปนา ขั้นลึกลงไปเนี่ยโลกนี้หายไปทั้งโลกเลยนะร่างกายของเราหายไปหมดเลย เหลือจิตดวงเดียวตั้งมั่นเด่นดวงรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ เห็นไหมจนถึงอัปปนาสมาธิก็ยังรู้ตัวอยู่ ไม่ใช่นั่งเราเคลิ้มขาดสตินะ เพราะงั้นประเภทนั่งสมาธิแล้ว อย่างนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะ หรือนั่งแล้วออกนอกไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เนี่ย ไม่ใช่มันไม่ใช่สมาธิที่จะใช้เดินปัญญา เราต้องมาฝึกตัวเองให้ได้สมาธิชนิดนี้ เมื่อ30 ปีก่อนที่หลวงพ่อบอกนะหาคนที่มีสมาธิชนิดนี้จะยากมากเลย ตอนหลวงพ่อเป็นโยมหลวงพ่อสอนเพื่อนๆไว้กลุ่มหนึ่งนะสัก10 คนได้ พวกนี้จิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วจิตหลุดออกจากความคิดได้ตั้งมั่นได้ นะ พาไปหาครูบาอาจารย์นั่งรถตู้ไปด้วยกันเข้าไปบางวัดนะครูบาอาจารย์ท่านจิตไว ท่านหันกลับมาดูเลยท่านบอกท่านอุทานนะ ไปรวมกันมาได้ขนาดนี้ได้ที่ไหนนะ มาได้เยอะขนาดนี้10 คนท่านว่าเยอะแล้วนะ ทุกวันนี้สิถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะพบว่าคนที่จิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมา นับจำนวนไม่ถ้วนละ นะ เพราะอาศัยที่เราได้ฟังธรรมเรารู้ว่าสมาธิมีสองชนิดนะ ไม่ใช่สมาธิเคลิ้มเคลิ้มต้องเป็นสมาธิที่รู้เนื้อรู้ตัวจิตเป็นคนดู นะ ไม่เฉพาะสายครูบาอาจารย์วัดป่านะที่เมื่อก่อนท่านสอนคำว่าจิตผู้รู้นะ ครูบาอาจารย์สายอื่นก็มีนะ อย่างหลวงพ่อเทียน ใครเคยได้ยินชื่อท่านหลวงพ่อเทียน รู้จักหลวงปู่ทูบไหม หลวงปู่ทูบก็มีนะอยู่วัดแคนางเลิง ถ้าหลวงปู่เทียน อยู่วัดสนามใน หลวงพ่อเทียนนะท่านสอนว่าถ้ารู้ว่าจิตคิด จะได้ต้นทางของการปฏิบัติเคยได้ยินประโยคนี้ไหม เนี่ยว่าสำคัญมากเลยนะถ้าเรารู้ว่าจิตคิดนะเราจะได้ต้นทางของการปฏิบัติหมายถึงอะไร ทันทีที่เรารู้ว่าจิตคิดเนี่ย จิตคิดจะดับทันทีจะเกิดจิตรู้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจะอัตโนมัติขึ้นมาเลย งั้นเมื่อไหร่รู้ว่าจิตคิดเมื่อนั้นจิตก็จะรู้นะเมื่อไหร่จิตหลงไปคิดจิตก็ไม่รู้หลวงปู่ดูลก็สอนอย่างเดียวกันคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงจะรู้ แต่ก็อาศัยคิดใช่ไหมหลวงปู่ดูลตบท้ายว่าต้องอาศัยคิดด้วยนะอาศัยคิดไม่ใช่จงใจคิดหรอก หมายถึงจิตมันมีหน้าที่คิดก็ให้มันคิดไปแต่พอมันคิดไปแล้วเรารู้ทันว่าจิตมันคิดไปนะจิตรู้จะเกิดขึ้น ถ้าอยู่ๆไปบังคับไม่ให้จิตคิดนะจะเอาจิตรู้อย่างเดียวเนี่ยกลายเป็นจิตเพ่งไม่ใช่จิตรู้นะ จิตที่ผิดมันมีสองชนิดจิตหลงกับจิตไปเพ่งเอาไว้เผลอไปกับเพ่งเอาไว้นะจิตที่ผิดตรงข้ามกับจิตรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราจิตมันไหลไปคิดนะเรารู้ทันว่าจิตมันหนีไปคิดเราจะได้จิตรู้ขึ้นมา แต่ถ้าไปเพ่งอยู่เรารู้ว่าเพ่งอยู่เนี่ยไม่ค่อยได้จิตรู้มันจะเพ่งต่อไปเรื่อยๆงั้นจิตติดเพ่งเนี่ยจิตอันตรายที่สุดเลยสำหรับการเดินปัญญาถ้าเพ่งอยู่นะไม่เดินปัญญาจริงอ่ะมันจะนิ่ง กายก็นิ่งใจก็นิ่ง การเจริญปัญญาหลวงพ่อบอกแล้วว่าต้องเห็นไตรลักษณ์ต้องเห็นไตรลักษณ์ของกายต้องเห็นไตรลักษณ์ของใจถ้าเราไปเพ่งให้จิตนิ่งจิตไม่แสดงไตรลักษณ์จะไปเกิดปัญญาได้ยังไง นะ งั้นการเพ่งให้นิ่งเนี่ยไม่ใช่สมาธิที่ถูกต้องนะเป็นสมาธิไว้พักผ่อนเฉยๆสมาธิที่สำคัญที่จะต้องฝึกขึ้นมาให้ได้จุดแรกเลยถ้าเราอยากได้มรรคผลนิพพานในชีวิตนี้นะ ต้องฝึกให้จิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้ หากรรมฐานมาสักอันหนึ่งวิธีการนะวิธีการหากรรมฐานมาสักอันหนึ่ง คนไหนชอบพุทโธเราก็พุทโธ คนไหนชอบรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจคนไหนชอบดูท้องพองยุบก็ดูท้องพองยุบ คนไหนชอบทำจังหวะอย่างหลวงพ่อเทียนก็ขยับมือไป กรรมฐานอะไรก็ได้นะแต่ว่าปรับวิธีนิดหนึ่ง ไม่ใช่พุทโธให้จิตนิ่งอยู่กับพุทโธไม่ใช่หายใจให้จิตไปนิ่งอยู่กับลมหายใจ ไม่ใช่ดูท้องพองยุบให้จิตไปนิ่งอยู่ที่ท้องนะไม่ใช่เดินจงกรมแล้วก็นิ่งอยู่ที่ร่างกายเห็นร่างกายมันเดินนะก็เพ่งนิ่งๆไว้ตัวแข็งๆปรับนิดเดียวนะ พุทโธไปแล้วก็รู้ทันจิตนะไม่ใช่พุทโธให้จิตนิ่งแต่พุทโธแล้วรู้ทันจิตไป หายใจไปแล้วรู้ทันจิตนะดูท้องพองยุบแล้วรู้ทันจิต การที่เราคอยรู้ทันจิตนี่เรียกว่าจิตสิกขาบทเรียนของพระพุทธเจ้าบทเรียนที่สองนะชื่อจิตสิกขาบทที่หนึ่งชื่อศีลสิกขา บทเรียนที่สองชื่อจิตสิกขาการเรียนเรื่องจิตเรียนเรื่องจิตแล้วจะได้อะไรได้จิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องเพื่อจะเอาไว้ใช้เจริญปัญญา นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาพุทโธแต่เราไม่รู้ทันจิตเรามาหายใจแล้วเราไม่รู้ทันจิตนะยังไม่เรียกว่าจิตสิกขาหรอกนะยังไม่ได้เรียนเรื่องจิตเลย ใครเคยได้ยินชื่อคุณแม่จันดีบ้าง ใครเคยรู้จักไหม เป็นน้องสาวหลวงตามหาบัวภาวนาเก่งมากเลยนะเก่ง เก่งไม่ธรรมดาเลย ท่านถามหลวงพ่อนะบอกว่าหลวงพ่อภาวนายังไงจิตมาลงที่เดียวกันท่านบอกอย่างนี้ นะ หลวงพ่อบอกตั้งแต่เด็กๆหลวงพ่อหัดอานาปานสติ หลวงพ่อเรียนกับท่านพ่อลี หายใจนะหายใจแล้วรู้สึกตัว หายใจแล้วลมมันค่อยสั้นขึ้นสั้นขึ้นทีแรกเราหายใจลึกนะลมไปถึงท้อง หายใจไปหายใจไปลมมันค่อยตื้นขึ้นตื้นขึ้น ในส่วนมันมาหยุดอยู่ที่ปลายจมูกนี่นิดเดียวแปลสภาพออกเป็นแสงสว่าง เรารู้แสงสว่างอยู่มีสติรู้แสงสว่างอยู่ถ้าจิตเคลื่อนไปเรารู้ทันจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมา ถัดจากนั้นก็ทำอะไรไม่เป็นติดอยู่ตรงนี้ตั้ง22ปีนะ ได้สมาธิที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วแต่เดินปัญญาต่อไม่เป็นนะ ท่านก็บอกว่า ถ้างั้นก็อันเดียวกันแต่ท่านไม่ได้ทำจากลมหายใจอาจารย์มหาบัวพี่ชายท่านอาจารย์มหาบัว สอนให้ท่านพุทโธแล้วกำหนดอยู่ที่ปลายจมูกนี่เหมือนกันแล้วมันก็สว่างขึ้นมาแล้วท่านก็รู้จิตของท่านนะจิตเคลื่อนหนีไปก็รู้ทัน นี่ครูบาอาจารย์แต่ก่อนนะสอนพุทโธหรือสอนหายใจเนี่ยสอนรู้ทันจิตนะ บางองค์สอนละเอียดเลยอย่างท่านอาจารย์บุญจันทร์อาจารย์บุญจันทร์นี่ก็ อภิญญาท่านมากนะท่านสิ้นไปแล้ว คือมีพลังจิตมากมายรู้อะไรเยอะแยะเลย ท่านสอนบอกว่าเวลาบริกรรมพุทโธนะพุทโธใจรู้พุทโธรู้ใจ พุทโธนี่เป็นสิ่งที่ใจไปรู้เข้านะพุทโธแล้วก็รู้ทันใจของตัวเองไป แม้ไม่ใช่พุทโธเป็นนกแก้วนกขุนทองนะพุทโธพุทโธไปเถอะแล้ววันหนึ่งก็แจ้งเองไม่แจ้งหรอกจะแจ้งได้ไงก็ทำไปพุทโธนิ่งๆถ้าพุทโธแล้วรู้เท่าทันจิตใจของตนเองหายใจแล้วรู้ทันใจของตนเอง มันจะได้จิตที่ตั้งมั่น เช่นเราพุโทโธไปเราหายใจไปแล้วจิตหนีไปคิด เรารู้ทันว่าจิตหนีไปคิดแล้ว ทันทีที่รู้ว่าจิตหนีไปคิดจิตรู้จะเกิดตรงนี้ที่หลวงพ่อเทียนบอกว่าถ้ารู้ว่าจิตไปคิดเนี่ยจะได้ต้นทาง ต้นทางของการปฏิบัติไม่ใช่แปลว่าได้พระโสดาบันนะ หมายถึงถึงจุดสตาร์ทที่จะสามารถเจริญปัญญาได้ยังไม่ได้เจริญปัญญายังไม่ขึ้นวิปัสสนาเลยเป็นเรื่องของสมาธิเท่านั้นเอง เป็นการปรับจิตปรับใจให้ตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมา จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นนะมันจะหลุดออกจากโลกของความคิดนะมันจะเห็นในร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความคิดอยู่ส่วนหนึ่งความสุขความทุกข์อยู่ส่วนหนึ่งนะจิตเป็นคนดูอยู่ส่วนหนึ่งแยกออกมา เนี่ยเราต้องฝึกตัวนี้ให้ได้นะทุกคนต้องฝึกให้ได้นะ ไม่งั้นโอกาสที่เราจะได้มรรคผลนิพพานเราก็พูดลอยๆไปอย่างนั้นแหละเวลาทำบุญทำทานเราก็อธิษฐานนะสาธุนะนิพพานปัจจโยโหตุเนี่ยเอาผ้าไตรมาถวายหลวงพ่อประโมทขอให้ได้มรรคผลนิพพานคนละเรื่องเลย ไอ้นั่นมันทำทาน ทำทานจะเอานิพพานไม่ได้นะทำทานก็ได้ผลของทาน ไปนั่งสมาธิสงบไปแล้วขอนิพพานก็คนละเรื่องอีกนะเหตุกับผลมันต้องตรงกันนะอยากจะพ้นทุกข์จริงอยากได้มรรคผลนิพพานจริงต้องเจริญปัญญา หนีการเจริญปัญญาเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจไปไม่ได้แต่จะเจริญปัญญาได้ขั้นต้นเลยจิตต้องตั้งมั่นเป็นคนดู ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นเป็นคนดูเนี่ยจิตเป็นคนคิดตลอดเลยจะไม่เกิดปัญญา เพราะปัญญานี้ไม่ได้เกิดจากการคิดปัญญานี้เกิดจากการที่เราเข้าไปเห็นสภาวะจริงๆของกายของใจมันทำงาน จนรู้จักเลยว่าความจริงของกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความจริงของจิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เนี่ยจิตจะเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจได้ไม่ใช่คิดเรื่องไตรลักษณ์ด้วยนะ บางคนบอกว่าให้นั่งพุทโธไปแล้วก็จิตสงบแล้วก็ให้ออกมาพิจารณาร่างกายให้คิดเอาอะไรเงี้ยเป็นวิปัสสนายังไม่เป็นหรอก ครูบาอาจารย์แต่ก่อนท่านสอนชัดนะหลวงปู่เทศสอนอย่างนี้เลย ยังคิดพิจารณาอยู่ยังไม่ใช่หลวงพ่อพุธก็บอกเลย นะ ท่านบอกเลยสมถะเริ่มเมื่อหมดความจงใจหมดความตั้งใจจะให้สงบเนี่ยสมถะนะถ้ายังตั้งใจอยากสงบอยู่ไม่สงบหรอก วิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดความคิด จิตเป็นผู้รู้ก็จิตไม่ใช่ผู้คิด งั้นพวกเราจุดตั้งต้นอันแรกนะหลวงพ่อให้การบ้านพวกเรา ไปฝึกกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เคยฝึกแต่ว่าปรับวิธีฝึกซะ ไม่ใช่ทำเพื่อสงบแต่ทำเพื่อให้รู้ทันเวลาจิตไหลไปคิด พุทโธพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดรู้ทัน หายใจไปนะหายใจออกหายใจเข้าจิตหนีไปคิดรู้ทัน ในที่สุดจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วคราวนี้เราก็พร้อมที่จะเจริญปัญญาแล้วนะบางคนพอจิตตั้งมั่นแล้วก็ตั้งอยู่เฉยๆไม่เจริญปัญญามีนะ ไม่เจริญปัญญา หลวงพ่อเองนะ ตั้งแต่7 ขวบนะนั่งสมาธิ แต่เดิมนั่งไม่เป็นนะ นั่งแล้วออกนอกพอสว่างขึ้นมาเนี่ยเราอยากรู้อยากเห็นอะไรนะเราตามแสงออกไปนะจะไปดูสวรรค์ไปดูอะไรนะเที่ยวไปดูอะไรเนี่ยซึ่งมันเป็นนิมิตทั้งหมดเลยนะไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแต่ว่ามันทำให้เรากลัวบาปไม่กล้าทำชั่วนะอยากทำบุญทำอะไรอย่างนี้ แล้วต่อมาก็พบว่าสมาธิแล้วจิตไหลออกข้างนอกนี่นะถ้าเราไปเจอผีเราจะทำยังไงเจอเทวดาไม่กลัวนะ กลัวเจอผี งั้นต่อไปนี้ไม่ให้จิตออกนอกนะตั้งแต่เด็กนะคิดอย่างนี้ หายใจไปหายใจไปเราก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกนะจิตก็ตั้งมั่นเด่นดวงเป็นผู้รู้ขึ้นมา ถ้าจิตเป็นผู้รู้แล้วไปต่อไม่เป็นก็อยู่แค่นั้นน่ะ มีผู้รู้ขึ้นมาแล้วก็ อยู่ไปอยู่ไปผู้รู้ก็เสื่อมกลายเป็นผู้คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปอีกก็มาทำสมาธิใหม่จิตก็ตั้งเป็นผู้รู้ขึ้นอีกวนเวียนอยู่แค่นี้ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านวิจารณ์ เราก็ไปฝึกมานะเหมือนเรา เอาน้ำไปใส่ช่องฟรีซให้เป็นน้ำแข็ง พอน้ำเป็นน้ำแข็งแล้วเราก็เอาออกจากช่องฟรีซมาตั้งไว้ให้มันละลาย ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำแข็ง นะเดี๋ยวพอมันละลายหมดแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซให้มันเป็นน้ำแข็งใหม่ ท่านวิจารณ์นะว่า ถ้าจิตตั้งมั่นแล้วไม่เดินปัญญานะก็คือแบบนี้ทำอะไรโง่ๆอยู่งั้นเองไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำน้ำแข็งขึ้นมาได้แล้วเราต้องใช้ประโยชน์จากน้ำแข็ง แล้วเรามาฝึกจิตให้เป็นผู้รู้ขึ้นมาได้แล้วเราก็ใช้จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่แหละไปเจริญปัญญา วิธีเจริญปัญญานั้นบางคนจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาแล้วนะ ไม่ยอมเดินปัญญา บางคนไม่ยอมเดินปัญญามันจะรู้ตัวอยู่เฉยๆตรงนี้ต้องช่วยมัน ตรงนี้แหละคืออุบายที่ครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านท่านบอกให้คิด คิดพิจารณานะออกจากสมาธิที่จิตตั้งมั่นแล้วนะมาคิดพิจารณาร่างกาย นี่ร่างกายนี้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะไม่สวยไม่งามนะเป็นของไม่เที่ยงเป็นวัตถุธาตุไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์อะไรนี้คิดไป คิดตรงนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนานะวิปัสสนาไม่ได้แปลว่าคิดคำว่าวิปัสสนานะมาจากคำว่าวิคำหนึ่งคำว่าปัสสนะคำหนึ่ง ปัสสนะแปลว่าการเห็นวิแปลว่าเห็นแจ้งเห็นจริงนะวินะเห็นถูกต้องเห็นอย่างวิเศษเลย งานวิปัสสนานะคือการเห็นความจริงไม่ใช่การคิดถ้าคิดไม่ใช่วิปัสสนาคิดแล้วเรียกว่าวิตกนะคำว่าคิดมันเป็นคำว่าวิตก คำว่าตรึกคำว่าตรองวิตกวิจาร ส่วนคำว่าวิปัสสนานะเห็นตามความเป็นจริง นี่พอจิตของเราตั้งมั่นแล้วนะบางคน จิตไม่เดินปัญญามันรู้ตัวอยู่เฉยนิ่งอย่างนั้นนะพวกนี้ต้องช่วยมันคิด หลวงพ่อพุธ